สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในช่องข่าวฮิตติดกระแสนะครับ วันนี้เราก็นำเสนอข่าว โครงการเราชนะนะครับ กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนทบทวนสิทธิ์ ผ่านรับรวดเดียว 8,000 บาท วันนี้นะครับ 19 พฤษภาคม 2564 นะครับ โฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า โครงการเราชนะจะประกาศผลการทบทวนสิทธิ์สำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษคือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติและได้แสดงความประสงค์ ขอทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ www.เราชนะ .com ระหว่างวันที่ 6 มีนาถึง 13 พฤษภาคม 2564 จะทราบผลตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นไป ทางเว็บไซต์ www.เราชนะ .com หรือ call center ของธนาคารกรุงไทย หมายเลข 02 111 11 12 สำหรับผู้ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจะได้รับการโอนเงิน วงเงินสิทธิ์ครั้งแรกจำนวน 8,000 บาทในวันที่ 22 พฤษภาคม 2564 และจะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ที่รัฐบาลสนับสนุนเพิ่มเติมอีกจำนวน 1,000 บาท ในวันที่ 28 พฤษภาคม 2564 รวม 9,000 บาท ทั้งนี้สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบอเนกประสงค์วงเล็บสมาร์ทการ์ด ได้ที่ผู้ประกอบการร้านค้าหรือผู้ให้บริการที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 2564 ทั้งนี้ความคืบหน้าของโครงการณวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 ดังนี้ ประชาชนกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 13.7 ล้านคน ได้มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ เป็นต้นมาจำนวน 73,954 ล้านบาท 2. ประชาชนกลุ่มที่ อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตัง ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันและคนละครึ่ง และกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www เราชนะ .com ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้น และยืนยันการใช้สิทธิร่วมโครงการแล้วจำนวน 16.8 ล้านคน และมีการใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 เป็นต้นมา จำนวน 116,258 ล้าน 3. ประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้ว จำนวน 2.4 ล้านคน มียอดใช้จ่ายวงเงินสิทธิสะสมตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2564 เป็นต้นมา จำนวน 15,685 ล้านบาท มีผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการแล้วรวมทั้งสิ้น 32.9 ล้านคน คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วกว่า 5,897 ล้านบาท และมี ผู้ได้รับสิทธิ์ในโครงการที่ใช้จ่ายจนครบวงเงิน สิทธิ์เดิมจำนวน 7,000 บาทแล้ว จำนวน 25.6 ล้านคน ซึ่ง เป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้า ราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้า และผู้ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ จำนวนทั้งสิ้นมากกว่า 1.3 ล้านกิจการ ครับผมวันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแส ก็นำเรื่องราวดีๆมาฝากอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจนะครับ ท้ายสุดอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับฟังข่าวสารสาระดีๆแบบนี้ก่อนใคร วันนี้ช่องข่าวฮิตติดกระแส ก็ต้องขอตัวไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีครับ